สวัสดีครับทุกคน สังเกตรังนี้นะครับ เมื่อสามวันก่อนนะครับ ผมมาผมมามามาถ่ายรูปไว้นะครับ ข้างล่างยังไม่ปิดถุงนะ ถุงวางไข่นะครับผม ตอนนี้ปิดแทบจะสนิทแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำหลอดลวงตรงที่โบโบเนี่ยนะครับ ให้มันยาวลงมานะครับ คือได้คู่แล้วแบบนี้นะครับผม พอทำมาได้สักหน่อยเนี่ยตัวเมียจะเริ่มวางไข่ ตัวผู้ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จนยาวเลยนะครับ เนี่ยครับผมสามรังที่ผมถ่ายภาพไปวันนั้นนะครับ รังกลางสังเกตให้ดีนะครับ ไอตัวนี้ไปขโมยของเขาอยู่เรื่อยนะครับผม <laughs> เห็นไหมขโมยมามาซ่อมรังตัวเองนะ แต่ช้ากว่าเขาเลยนะครับ สงสัยจะทำที่หลังนะครับผมที่เห็นเห็นอยู่แถบนี้ห้ารังนะครับ ข้างล่างรังหนึ่งแล้วก็ที่เห็นในรูปนี้สาม ฝั่งซ้ายจอสุดบนนะครับ อีกรังหนึ่งอันนี้เริ่มปิดถุงข้างล่างนะครับผม ถุงวางไข่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวได้คู่ก็ปิดปิดถุงเหมือนกันนะครับ ทุกรังจะทำเหมือนกันหมดนะครับผม ส่วนรังนอนที่ผมถ่ายรูปไปเนาะ มันจะเป็นรังน้อยๆนะครับผมทุกคนอันนี้คือรังนอนกระจาบตัวผู้นะครับ เนี่ยครับทำเปนอนนะครับผม แค่นอนคุ้มแดดกับฝนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าตัวไหนไม่ได้คู่ก็ คือปล่อยแห้งไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทรงที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับผม ไอ้ตัวนี้ผมจำหัวได้ สงสัยกัดรังทิ้งนะครับ ลูกบินไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทำใหม่ แล้วก็ ที่เก่าเลยนะครับ กิ่งเก่าเลย ไม่รู้ว่ามันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับผม มีหลายท่านถามเรื่องกล้องนะครับ อันนี้ Canon PowerShot นะครับผม เอช เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เอช เอส นะครับ เป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ครับ แต่มันก็ พอใช้ได้ระดับหนึ่งครับผม